มาดูบนเวทีครับ มุมแดงนี่ จากกฤษณานะครับ น้ำเงินนี่จากหล่มสัก แล้วก็วันที่สิบสามเมษายนครับ น้องกาดซุปเปอร์ไฟรายการนัดใจครับที่สมยศบุญปลังนี่ก็ย้ำนะครับ กุมารทองจิตเมืองนนท์นี่จะเจอกับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยครับ ซุปเปอร์แบงค์ช่างสิงห์อุทุพรเจอยกดำอวัฒนา ยอดนรงค์อประวรเจอเทอร์โบสกสุไหงกิจหรือว่าดับกฤษมหาชัยครับ ลำน้ำมูลบ้านทุ่งเขาหลวงจะเจอกับเพชรพยัคฆ์ พรพยัคฆ์มวยไทย แล้วก็จิ๊กโกไฟบีหนึ่งเภสัชกับสยามเกียรติ มันยืนทรานสปอร์ตครับนี่โดยพี่กำนันสมยศบุญปรังนะครับ ทีมงานห้างหุ้นส่วนจำกัดมันยืนทรานสปอร์ต ทีมงานคุณอำนาจจากกิ่งนี่ป๋าจับพันมาลีครับทีมงานดนัยพรชัยดูแลคู่มวยครับ สิบสาม เมษายนนะครับรายการใหญ่จริงๆครับ แต่ว่าบนเวทีครับ แดงนี่ ฉลามศักดิ์นะครับ น้ำเงินนี่มหาโหดครับ ดูว่าจะโหดสมชื่อหรือเปล่าครับ ยกแรกครับ หมดยกแรกครับ ก็ย้ำนะครับตอนนี้นี่ไก่ฟ้าแจ้งมาที่ สองพันห้าร้อย นะครับให้วันชนะรับทราบนะครับ จะชกเป็น คู่ที่สิบสองนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่โหมด คู่สำคัญสำคัญนะครับ ในนามของ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์นะครับ โดยกำนันทั้งยี่สิบสองตำบลสองร้อยเจ็ดสิบหกหมู่บ้านนะครับ สามเทศบาล ขอบคุณท่านกำนันเสริมอุปมัยครับนี่จาก กันทรมนะครับ ท่านกำนันใสสมาธิจากศรีสะอาด ท่าน ณัฐทิชาผิวนวลครับนี่กำนันตำบลตะเคียน มี ท่านกำนันสำราญกอย่ากลางครับจากห้วยสำราญ ท่านวรชัยวงขันครับนี่กำนันจากตำบลนิคมพัฒนา ท่านกำนันสมยศวงปรังจากลมสัก แล้วก็มีจากห้วยใต้นะครับกำนันรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัยครับนี่ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ มาดูบนเวทียกที่สองนะครับ ยกสองนี่ต้องขยับเลยครับ ดูว่าฉลามศักดิ์นี่ ได้ช่วงครับ มาแล้วครับ ขวามาเลยครับ ง้างมาจากกฤษณาเลยครับ ฉลามศักดิ์ เอาน้ำเงิน มหาโหด คืนได้ไหมครับ ลงสอง ลงล่างครับ ลงล่างครับ โอ้คืนแข้งนี้ครับโอ้ยแม่ต้องต้องยืดยืดอก เออถ้าถ้าไม่ยืดอกนี่ กระเพาะลำไส้มันจะคดครับโดนแข้งเอาแล้วครับมหาโหด โดนลำตัวอะไรครับ อ่าดูครับ จะคืนได้หรือเปล่าครับมหาโหด ฉลามศักดิ์นี่มีเน้นๆหลายดอกหลายเม็ดนะครับ ยกที่สองนะครับ เหมือนจะมีแผนในใจหรือเปล่าครับมหาโหด เอา ดูครับ ครับมีแผนในใจไม่เอาออกมาใช้ ก็โดนแบบนี้แหละครับนี่ครับโดนอีกแล้วครับ เอ่ออาวุธนี่มันต้องเอามาใช้ครับอย่าเก็บไว้ในใจครับไอ้น้อง อย่าเอาไปเก็บไว้ในใจครับ ลงล่างครับ มหาโหดลงล่างครับ รวบฉลามศักดิ์ รวบ เขย่า เขย่าเขย่าเอามา เขย่ามาได้มาสองเม็ด เอา เอาละครับ พี่นรินทร์วรรณวงศ์ครับ ทีมงาน สิทธิ์เจนิตยาครับฉลามศักดิ์ผ่านไปสองยกนี่ครับ แล้วก็แจ้งไปถึงน้องใบเตยเกียรติทอฝันครับคู่มวยหญิงคู่ที่แปดครับต่อจากคู่นี้ครับ เพชรหงดำแจ้งมาที่ หนึ่งหมื่นบาทครับมวยเล็กๆครับ สิบห้ากิโลกรัมนะครับมวยหญิงครับแจ้งมาที่หนึ่งหมื่นเอาละ ฝากถึงทีมงานอบตสมหมายครับ แจ้งมาด่วนๆครับคู่ต่อไปครับ แล้วก็จะได้รับเกียรติจาก นายธนบูลเกตกุลครับห้างหุ้นส่วนจำกัด อึ้งเกียอูครับ นามสกุลคล้ายๆท่านสำรวยเกตกุลครับเหมือนเหมือนท่านผู้ว่านะ จะออก มาดูยกสามครับ มาดูยกที่สามนะครับ มามวยใหญ่ครับความมันมาแล้วครับมันมาแล้วมหาโหด โอ้มามาแล้วครับคู่นี้อย่าซับอย่าซับอย่าซับไม่ซับไม่ซับไอ้น้องไม่ซับ อ้าว มาวันนี้นี่ ถือว่า ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับนัดที่สองคืนที่สองนี่โอ้แฟนมวยนี่มากัน ล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ ยกที่สามนะครับ
เอาเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้โอ้ยมันเตะกระสอบทรายหรือว่าเตะ
แดงนี่ฉลามศักดิ์ มหาโหดนี่น้ำเงินครับ
เข้าไปใกล้ไม่ต้องกลัวเจ็บดอกไหนๆมันก็เจ็บแล้ว
โอ้แฟนมวยนี่เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ
เตะลำตัวเตะลำตัวเตะลำตัว
โอ้ยโอ้โอ้ยเอาครับมาแข้งขวาหลุดโดนหมัดครับ มา ไม่ถอยไม่ถอยครับ ปักหลักแลกกันเลยครับไม่ถอยครับหมัดขวาครับมหาโหด โอ้แก รักไก่ต่อยเลยครับภาษามวยก็บอกว่าเขามวยต่อยรักต่อยครับ โอ้ต้องกอดต้องเกาะนะครับ มา ทีมงานพี่สมยศกับปรังครับ น้ำเงิน แดงนี่ท่านทองขันครับนี่จากกฤษณาครับ ยกที่สามครับ ไม่โดนครับแข้งนี้ครับ พยายามเปิดเกมครับฉลามศักดิ์ วางแข้งขวาที ดูครับวนออกซ้ายออกขวาครับมหาโหด ยก ที่สามนะครับดูแกตั้งหลักครับมหาโหด โอ้โห ติดบังครับขวาของ ฉลามศักดิ์เอ้าซ้ายนี่โดนครับ โอ้ซ้ายนี่เต็มร่องครับ ลงล่าง ลงล่างไม่โดนโอ้ซ้าย ลงล่างไม่โดน มาจังหวะจังหวะหลุดครับโอ้ยแต่มันมาคนละบัดคนละมัด มาจิ้มลำตัวมาจังหวะก้มไปต่อยครับ เออดีแกดึงตัวหลบทันครับทางมหาโหดครับ หมดยกที่สามครับ โอ้ทำแบบนี้เสียวครับ ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณท่าน กำนันทองขันสมศรีนะครับนี่จากกฤษณา ขอบคุณท่านกำนันบุญรมชมเมืองจากสะเตาใหญ่ แล้วก็มีท่านสมจิต กลางมณีครับจากดอนกำนัด นี่กำนันวิทิตกลางมณีครับจาก ใจดีแล้วก็มีท่านกำนันสุพรรณวงนินครับกำนันจากตำบลชกรงครับ กำนันธนาวันแต้มงามจากตะอุดนี่กำนันบุญยืนพันแก่น จากตำบลปือใหญ่ครับ กำนันดาวรุ่งแซ่โคนะครับจากโคกเพชร นี่กำนันวันชัย ผานุครับจากห้วยเหนือ นี่ฝ่ายการเงินนะครับ กำนันศักดิ์แก้วสว่างภพจากหัวเสือครับกำนันสมจิตมาลัยพานจากสำโรงตาเจน กำนันรัฐอุประไมยจากปราสาทนะครับนี่กำนันวีรชัยชูกำแพง จากหนองฉลองครับแล้วก็มีจันทศเรืองคำครับกำนันจากศรีตระกูล ส่วนตำบลสโหนตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ ผู้ช่วยสารวัตรพลสทุกท่านนะครับ ยกสี่ครับ ยกสี่ครับโอ้ โอ้ยเอาแล้วครับ แม่ มันจะไปยากอะไรล่ะครับ มันจะไปยากอะไรล่ะครับ ความมันครับ แม่ไอ้น้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ ฉลามศักดิ์สิทธิ์เจนิตยาครับนี่มุมแดงน้ำเงินมหาโหด สิทธิ์เจ๊ทิม ยกสี่ครับ โอ้มวยก็เพลินกับจังหวะกันตึ้มเลยครับ เออบวกกับเสียงปี่กลองแบบนี้มันได้อรรถรสครับ เออนี่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านขุขันครับ โอ้จัดมวยคืนที่สองนี่ ฟังกันตึมไปด้วยฟังปี่มวยไปด้วยมวยก็ชกกันสนุกเลยครับ ยกสี่ครับ ยกสี่ มหาโหดเอาแข้งขวาแข้งขวาแข้งขวา มาแข้งขวาแข้งขวาครับเอาแล้วครับ โอ้มาชุดใหญ่มาชุดใหญ่ครับ โอ้แกไม่บังครับไอ้เจ้าฉลามศักดิ์ครับ โอ้แสดงว่ามั่นใจชกอัพหรือเปล่าครับฉลามศักดิ์ เอามหาโหด เอากูดาให้พี่สมยศได้หรือเปล่าครับ กูดาให้พี่สมยศบุญปรังครับ พี่ชายเยี่ยวดำได้หรือเปล่าครับเอาขา เอาเอาเอ๊ะ โอ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ทีมงานสิทธิ์เจทีม โอ้ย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  โอ้ยอยาอยา อยา นับเลยครับนับเลยครับ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับหลวงพ่อรอดอยู่ไหนหลวงพ่อรอดอยู่ไหนโอ้ หลวงพ่อดันรอดครับแต่ว่าฉลามศักดิ์ไม่รอดครับ
เกมออกเป็นไปอยู่ในมือเขา
โอ้โห นี่ครับ อ่านี่แหละครับมวยไทยครับใจต้องมาก่อนครับ เสียไดภูทรครับทีมงานสิทธิ์เจ๊คิม สุดท้ายท้ายสุดพี่